เจ็บแค่ไหน ปวดใจเท่าไรไม่รู้เหตุใดหัวใจยังรักเธออยู่
นี่นะคะทุกคนได้แล้วค่ะบะหมี่ชามโตของเรานะคะ
ทุกคน
คือใหญ่มาก
เกลลี่หยิบไม่ได้อ่ะ
นี่ค่ะตะเกียบ <laughs> อันนี้คือตะเกียบนะคะที่เขาแถมเซตนี้มานะคะ
ตะเกียบ
นี่เซตนี้เท่าไหร่นะพี่หยก
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทคือกินได้สองสามคนเลยนะทุกคนนี่พี่ใหม่กำลังแจกจาน
มาก
จริงๆจริงๆอันนี้ไม่ได้เรียกว่าตะเกียบนะครับ อันเนี้ย
<laughs>
อันเนี้ยตะเกียบตัวเนี้ยตะเกียบตะเกียบ
อยากกินเหมือนกันเลย
น่าทานมากแต่เราจะมาทานกันนี่เขาก็แยกน้ำมาให้เรานะคะ นี่ก็คือน้ำซุปนะน้ำที่ใส่นะโอ้มีไข่ด้วยไข่ต้มเลือดนะคะเกลลี่จะเบิ้ลสองเลยใช่ไหมคะ เออนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลุยทานอาหารกัน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันนะคะ ทุกคนนี่อ่ะพี่ใหม่ใช้ตะเกียบตัก
เอาเลย
ตะเกียบ
<laughs> ตะเกียบเออ
ไป
นี่นะคะพี่หยกเริ่มทานแล้วพี่ใหม่เริ่มทานเลย นี่นะคะ เรามีเหตุการณ์ฉุกเฉินนะคะ
ได้ด
ตอนนี้เรากินไปกันสักพักหนึ่งแล้วโอ้ย
ี เหลือผัก
ไม่
เขาแย่งคู่จี้มันแย่งผักกันทุกคนดู
โอ้
กินนั่งกินไม่ต้องโมโห
เอากินนั่งลงนั่งกันกัน
เออ
พี่ใหม่จะร้องไห้แล้วพี่หยกไม่ให้ผัก
ก็เมื่อกี้น้องใหม่จะหยิบแล้วมันก็จะหยิบ
มาคณะเยอะๆมา
นี่ไงก็นี่ไง
เออคณะเราจะนักน่ะ
ทำไม
หยกเอากินอันนี้ไปดี
เป็นคนโมโหหิวนะคะ
เอาไป
เนี่ยอาการมันก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคนพี่ใหม่หิวข้าว
ทุกพี่อ่ะชอบแย่งอ่ะ
เจ็บแค่ไหน ปวดใจเท่าไรไม่รู้เหตุใดหัวใจยังรักเธอ
ไปซื้อผักที่มาอย่างเดียวเรามาใส่
โอ้ไปซื้อมาปลาโลตัสก็มี คณะก็กินไปดิแค่นี้ต้องแย่งมีแค่สามใบเองมีแค่สามใบเอง
นี่นะคะทุกคน
เอาทิชชู่มา
ทุกคน
เอาทิชชู่มา
อยู่นี่
นี่นะคะเขาพี่ใหม่ร้องไห้ทุกคนเกิดเหตุฉุกเฉินนะวันนี้ เขาแย่งผักกันทุกคน ไม่ได้ที่สาระมาก อันนี้ไม่ใช่การแสดงนะไม่มีการที่คอนเทนต์มาล่วงหน้านะอันนี้คือสดๆนะคะทุกคนนี่ แย่งอะไรไม่แย่งแย่งผักทุกคนมันต้องแย่งไก่แย่งหมูอะไรมันไม่แย่งนะมันแย่งผักกันทุกคน บ้าน
อร่อยทุกคน
อร่อยเหรอ
อร่อยอ่ะ
อันนี้คือผักที่อร่อยสุดเหรอ
ผักสลัด
ผักผักสลัดอ๋อไปไปไปซื้อผักสลัดมาแล้วมากินกับอันนี้ต่อ
เออมันกรอบดีอ่ะ
บอกเขาหน่อยเอาเยอะๆหน่อยพี่ เออนะกินต่ออ่ะเหตุการณ์สงบหรือยัง
จบแล้ว
เอาเออ
กลับบ้านไปไปซื้อมาเลยผักเนี่ย
เออกลับบ้านไปซื้อไปนะแต่เราต้องช่วยกันกินให้หมดนะทุกคนนี่มันเยอะมาก
กิน
อืมอร่อย เนี่ยครับ
นี่ค่ะทุกคน
ก็ถูกใจอีกแล้ว มันอดไม่ไหวใจแตกอีกแล้ว สกัดยังไก็เอาไม่อยู่